สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ดูการทำงานของ หุ่นยนต์ดูดฝุ่น นะฮะ แล้วก็ ถูพื้นกันนะ ว่าเขาทำงานยังไง ตรงนี้จะเป็นข้อมูล หลักการทำงานสำหรับผู้ที่ต้องการสร้าง Internet of Things นะ เพราะหลังจากที่เรารู้การทำงานทำให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถทำงานได้ตามต้องการแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างแอปพลิเคชัน บนอินเทอร์เน็ตหรือควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือได้ นะ อีกทั้งตรงนี้เราจะ มีข้อมูลเพื่อให้ ผู้ที่ไม่มีความรู้หรือไม่ใช่นักสร้าง สามารถที่จะ นำข้อมูลตรงนี้ไปเลือกซื้อเพื่อใช้งานได้ด้วยนะ ก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะทำไมราคาถูกราคาแพง เขาทำงานต่างกันยังไง นะ เริ่มต้นองค์ประกอบของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะ ก็ จะมี ตัวเซ็นเซอร์นะครับมีเซ็นเซอร์แล้วก็มี บางรุ่นก็จะมีม็อบนะก็คือ เป็นคล้ายๆไม้ขนไก่ นะ ติดกับมอเตอร์นะเพื่อให้ ปัดฝุ่นเข้าหา ไอ้ตัวดูดนั่นเองนะ แล้วก็ มีแท่นชาร์จนะ บางรุ่นก็วิ่งกลับหาแท่นชาร์จได้บางรุ่นก็ไม่สามารถที่จะหาแท่นชาร์จได้ รูปตรงนี้เอามาจากอินเทอร์เน็ตนะเป็น shopping store ทั่วไปแล้วก็ เราไม่เปิดเผยยี่ห้อเนื่องจากว่า อยากให้ผู้ใช้ หรือผู้ที่ เข้ามาดูนักทดลองนะ เข้ามาดูตรงนี้เนี่ยเพื่อให้ เห็นหลากหลายหน่อยนะแต่ว่าหลักการพื้นฐานก็จะคล้ายๆกันทุกรุ่น นะคล้ายๆกันทุกรุ่น แต่ทีนี้การทำงานจะดีไม่ดีอยู่ที่การโปรแกรมเข้าไปแล้วก็เข้าใจในองค์ประกอบต่างๆนะ อย่างทุกรุ่นก็จะมีองค์ประกอบที่คล้ายๆกันก็คือเรื่องล้อนะก็จะมีทั้งหมด3ล้อ บังคับทิศทางหนึ่งนะก็คือทางด้านนี้ตัวนี้ก็เป็นล้อที่ เลี้ยวนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นล้อหลักที่เคลื่อนไปข้างหน้า แล้วก็มีม็อบนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีม็อบแล้วก็มีเซ็นเซอร์ ตรงนี้ทั้งหมดนะเป็น อุปกรณ์ทั้งหมดที่มีอยู่ในตัวหุ่นยนต์นะครับ ก็จะมี ตัว Vacuum Sensor หรือตัวดูดฝุ่นนั่นเอง นะ แล้วก็ ตรงนี้ ก็เป็นมอเตอร์พร้อมกับมอเตอร์ ถ้าพูดตรงๆก็คือเป็นมอเตอร์ที่ใช้ในการขับเคลื่อนแล้วก็ วัดระยะด้วยนะครับ ซึ่งบางรุ่นก็ไม่มีนะบางรุ่นก็ไม่มีเป็นมอเตอร์เพียวๆบางรุ่นก็จะวัดระยะได้ด้วย เพื่อให้รู้ขนาดของห้องนั่นเองนะ ทีนี้ การวัดระยะเนี่ยบางที ถ้าโปรแกรม Memory ไม่ดีนะฮะไม่พอนะหรือ Memory น้อยเนี่ย ก็ เวลามีโต๊ะมีเก้าอี้นะบางทีก็ ทำให้ รูปร่างทรง เพี้ยนเหมือนกันนะครับเราต้องอาศัย ความเข้าใจนะครับความเข้าใจ ในมุมของ ด้านกว้างด้านยาวอะไรต่างๆนะจะต้องมีการ เขียนโปรแกรมเข้าไปช่วยนะเพื่อให้รู้ว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ตรงไหนบ้างนะครับตรงไหนเป็นขาโต๊ะ เขาจะได้ไม่วนรอบขาโต๊ะอย่างเดียวนะบางรุ่น พอเจอขาโต๊ะมันก็วนรอบอย่างเดียวเลยนะครับไปไหนไม่ได้นะก็ทำให้หุ่นยนต์ทำความสะอาดไม่ทั่วเหมือนกันนะ ตรงนี้ต้องระวังนะครับแล้วก็มีถังเก็บขยะนะอันนี้ก็เป็นล้อ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ เป็นอัลตราโซนิกนะ แล้วก็ เซ็นเซอร์นี้เนี่ยเขาก็จะมีหลายจุดแล้วแต่บางรุ่นนะครับ อย่างรุ่นนี้ที่โชว์เนี่ยก็เขาก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านหน้าด้วย เพื่อที่จะ detect นะ detect แท่นชาร์จ แล้วเวลาเขาวิ่งเนี่ย รุ่นนี้โปรแกรมค่อนข้างดีนะ ก็เวลาเขาวิ่งเนี่ยก็จะไม่เหยียบแท่นชาร์จตัวเองแล้วก็เขาจะ วิ่งกลับหาแท่นชาร์จได้เองได้อย่างถูกต้องนะ ลักษณะที่เซ็นเซอร์ที่ เข้าไปที่แท่นชาร์จเนี่ย มันจะมี2ลักษณะที่เขาใช้กัน บางรุ่นก็จะเป็นเซ็นเซอร์แบบอินฟราเรด ทีนี้ไอ้เซ็นเซอร์แบบอินฟราเรดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเส้นตรงนะ ไอ้รุ่นประเภทแบบใช้เซ็นเซอร์แบบอินฟราเรด ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วบางทีเขาโปรแกรมได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นเส้นตรงเส้นเดียวแล้วก็ มันจะชอบเหยียบแท่นชาร์จตัวเองนะแต่ถ้าเป็นอัลตราโซนิกเนี่ยรัศมีมันจะกว้างนะลักษณะของอัลตราโซนิกก็จะเป็น ลักษณะเหมือนรูปด้านล่าง นะ คล้ายๆกับแสงไฟฉายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเคสตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ตัวแท่นชาร์จเขาก็จะปล่อย อัลตราโซนิกออกมาไอตัวหุ่นยนต์ก็จะปล่อยอัลตราโซนิกออกไป เพราะนี้พอชนกันปุ๊บเนี่ยก็คือเขาก็จะไม่เหยียบกันนะก็คือหุ่นยนต์ก็จะไม่เหยียบตัวแท่นชาร์จ อันนี้ก็คือลักษณะของรูปแบบเซ็นเซอร์ที่เราควรที่จะดูด้วยเหมือนกันนะครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์ เขาก็จะมีอยู่หลายจุดนะนอกจากจะมีด้านหน้านะครับขึ้นอยู่อันนี้ขึ้นอยู่กับราคาด้วยนะครับถ้ายิ่งเซ็นเซอร์เยอะก็ยิ่ง ความแม่นยำสูงการทำงานก็มีโอกาสผิดพลาดน้อยนะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับราคานะอันนี้ก็เป็นที่มานะครับแล้วก็เซ็นเซอร์บางรุ่นนะครับเซ็นเซอร์บางรุ่นเนี่ยก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ ใช้สำหรับ detect ด้วย นะครับว่าพื้นต่างระดับไหมอะไรไหม นะฮะ ต่อจากนั้น อีกกรณีหนึ่งไอตัวเซ็นเซอร์ นะที่ วัดระยะสำหรับมอเตอร์ ก็จะติดอยู่ที่กับล้อตัวหลัก ล้อตัวหลักก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ล้อตัวหลักเนี่ยพอ distance ไปปุ๊บเขาก็จะโปรแกรมได้โปรแกรมในตัวนี้ นะว่า พื้นที่เขาวิ่งไปตรงไหนมาบ้างแล้วลักษณะรูปห้องเป็นยังไงก็จะมี record จุดใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเขาไปชนผนังตรงไหน แล้ว detect ดูแล้วเป็นผนังเขาก็จะ memory จุดที่เป็นผนังไว้นะครับ แล้วก็ตรงไหนที่เป็น ในกรณีที่เป็นขาตรงขาโต๊ะนะถ้าโปรแกรมดีๆก็จะรู้ว่าตรงไหนเป็นขาโต๊ะ ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วราคา หุ่นยนต์ราคาถูกเนี่ยก็จะ เจอขาโต๊ะก็ จะค่อนข้างตึงหมดนะเพราะว่า memory ก็มีจำกัด นะ ราคาไม่ถึงหมื่นอะไรประมาณนี้แต่ว่ารุ่นที่ราคาถึงหมื่นก็ไม่ได้บอกว่าการันตีว่า จะมองเห็นขาตรงขาโต๊ะนะครับ ก็มันก็ขึ้นอยู่กับ การโปรแกรมการสร้างด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ลองดูอันนี้เป็นข้อมูลที่ใช้เลือก ลักษณะของเซ็นเซอร์เขาจะมี detect หลายแบบ อย่างภาพนี้ก็คือเป็น ultrasonic sensor นะครับ ซึ่ง ก็จะมี detect ที่ว่า พื้นต่างระดับนะก็คือเป็น อย่างสีแดงนะ เขาจะวัดเป็นความชันนะความชันของ ระยะจะยิงอัลตราโซนิกไปแล้วก็ดูการสะท้อนกลับนะครับการสะท้อนกลับ ซึ่งถ้าพื้นต่างระดับปุ๊บเนี่ยก็จะมีความชันสูงนะความชันสูง นะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยมีความ สำคัญมากเพราะว่า จะทำให้ หุ่นยนต์เนี่ย ไม่ตกนะไม่ตกบันไดไม่ตกอะไรพวกนี้นะ ทำให้อุปกรณ์เสียหายได้ ซึ่ง ทั่วไปไม่ว่าราคาถูกราคาแพงเท่าที่เห็นก็ ลักษณะพื้นต่างระดับนี้ค่อนข้างจะดีเทคได้ดี แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของความละเอียดอย่างเช่นต่ายพรมนะ ต่ายพรมต่าย ขอบประตูอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ก็เขาก็จะมีกราฟของเขานะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับเซ็นเซอร์ที่เราใช้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของเซ็นเซอร์ตัวที่ ค่อนข้างจะดีนะครับเขาก็จะมีกราฟละเอียดว่า detect พื้นอ่อนพื้นแข็งเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูนะอันนี้ก็เป็นผลงานของห้อง ที่ ลักษณะของการเรียงนะการเรียงเราก็พยายามจัดเข้ามุมนะครับตรงไหนที่เป็นโต๊ะนะจัดเข้ามุมให้เรียบร้อยแค่นั้นเอง นะ ตัวพรมผ้าเช็ดเท้าก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับไม่ค่อยมีปัญหาสำหรับรุ่นนี้นะ แต่รุ่นอื่นไม่ทราบอันนี้ก็เป็นผลงานนะครับผลงาน ขึ้นอยู่กับว่าเราดูดบ่อยดูด อะไรตรงดำๆนี้ก็คือเนื่องจากว่าเป็นพื้นนอกห้อง ตรงบริเวณถังขยะที่จะทิ้ง นะครับก็เลยถ่ายรูปมาให้ดูว่า อันนี้ก็เป็นลักษณะที่เราไม่สามารถที่จะกวาด ได้เพราะว่ามันจะเป็นฝุ่นฟุ้งกระจาย เราก็จะเป็น ตรงนี้พอดูดออกมาปุ๊บเนี่ยก็คือจะสังเกตว่ามันดีกว่าเราไปกวาดเองเพราะว่า เราไม่ต้องไปดม ฝุ่นนะ ตรงนี้เป็น PM 2.5 นะครับสู้ PM 2.5 นะครับ ซึ่งถือว่าเบาแรงเราได้เยอะทีเดียวนะ การถู จะง่ายกว่าการดูดฝุ่น เดี๋ยวเราลองมาดูการทำงานกัน ว่าเขาทำงานยังไง นะลองดูวิดีโอต่อไปนะครับ
โปรด Subscribe ติดตาม คอมเมนต์ มีข้อสงสัยเรื่องใดต้องการให้นำเสนอเรื่องใด เสนอกันเข้ามาที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ